สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยามาช่วยพี่ๆคัด EM บอลนะคะ EM บอลของเราลูกจะกลมๆเท่าลูกเปตองนะคะ วันนี้ยาต้องออกมาช่วยพี่ๆคัดเนื่องจากว่าลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาจำนวนเยอะนะคะ ยาเลยต้องมาช่วยพี่เขาคัดอีกแรงค่ะ วิธีคัดง่ายๆนะคะ ลูกที่มันแตก เราก็จะคัดออกอีกตะกร้าหนึ่งเพื่อนำไปซ่อมแซมก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ส่วนลูกไหนที่สวยไม่มีรอยแตกหรือรอยนกจิก เราก็จะจัดใส่กล่องค่ะ โดยจะบรรจุกล่องละ 50 ลูกนะคะ น้อง EM บอลของเราก็จะเนียนกลมสวยมากเลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าพี่ๆฝ่ายผลิตใส่ใจในการปั้นน้อง EM บอลมากๆเลยค่ะ อีกอย่างน้องก็จะบำบัดน้ำเก่งด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ